สวัสดีค่ะน้องมุกค่ะ วันนี้เราจะมาเล่นรักษาเจ้าหญิงกันนะคะ ไปดูกันเลย อ๋อมีเจ้าหญิงเป็นซูเปอร์ฮีโร่กับน้องเหมียว ซูเปอร์ฮีโร่ ไปไปอุ้ยไปชนป้ายอืมเจ็บตัว อืมเขาเจ็บนี่ ไปเลย อืม เปลี่ยนชุดก่อนนะ ให้เขากินยา อ่า อ่า โอเคกินยาแล้วนะ อย่างต่อไปก็ต้องหนีบ มือตรงแก้มก็โดนอุ้ยเจ็บ น่าสงสารจังเลยอุ้ยทำหน้าอีกแล้ว จึ๊บ อืม เจ็บหน่อยนะ โอเค เสร็จแล้ว อย่างต่อไป ตุ๊ดตุ๊ด โอเคอุ้ยอุ้ยอุ้ยแสบหน่อยแสบหน่อย แสบหน่อยนะ นี่ นี่ด้วย เจ็บหน่อยนะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ โอเค ตัวตึ๊ดตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ด้วย แล้วก็ตรงนั้น โอเค โอเค เราต้องใช้อันนี้เปล่า โอเค โอเค นี่ด้วย นี่ด้วย โอเค เสร็จอีกแล้ว ประกอบ เมื่อกี้ประกอบกระดูก พันตรงนี้จุบ ตูบ ตูบ ตูบพันขา พันตรงเท้านิดนึง ใช้อันนี้ เคลือบ โอ้ย โอเค เคลือบ เคลือบอีก เย้ เสร็จแล้ว อ๋อหายแล้วนะ ถ้าชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย แล้วก็อย่าลืมดูคลิปหน้าด้วยนะคะว่าน้องมุกจะทำอะไรต่อ บ๊ายบาย